มาร่วมแชร์ ร่วมเล่า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้มาเติมเต็มในส่วนที่หายไป เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและเป็นสุขภายใต้ความแตกต่างอย่างเท่าเทียม ใน We Share
ผมฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอล เป็นความฝันที่มีแสงสว่างมาก อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามประสาวัยรุ่นนะครับ ไปเที่ยวในเมืองกันอะไรเงี้ย ผมจะแซงสิบล้อเนี่ย เขาตบรถใส่ผมเลยเหมือนตั้งใจชนนะครับ ขาผมตัวผมเนี่ยลากติดไปกับรถ ผมจำได้ว่าเพื่อนน่ะก็ร้องไห้กัน ผมได้ยินเสียงที่โรงพยาบาลว่า เฮ้ย เพื่อนผมเป็นนักฟุตบอลนะ ทีมเทพศิรินทร์ แต่มาถูกรถชนอย่างนั้น ผมได้ยินเสียง แต่ว่าผมลืมตาไม่ขึ้น พอเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราไม่เห็นขาเนี่ย ช็อกไปเลยครับพี่ แล้วชีวิตผมจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย เป็นคนพิการเนี่ยมันต้องอยู่ยังไง ผมไม่มีคำตอบจากให้กับตัวเองเลยครับ ตอนนั้นผมยอมแล้ว เพราะว่าผมไม่สู้แล้วครับ ความฝันที่ผมตั้งไว้ ถ้าถามผมณวันนี้ผมก็อยากจะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยไปแข่งพาราลิมปิกให้ได้ครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับแนนนรดาก่อสุวรรณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอวินยูนำชัยเจนกิจครับ
พบกับเราได้ทาง WeShare ทาง Thai PBS Podcast เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะ พวกเราก็จะมาร่วมแชร์ร่วมเล่า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ได้นำไปใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล แล้วก็เป็นสุขบนความแตกต่างได้อย่างเท่าเทียมค่ะ พี่เอคะวันนี้ค่ะแนนมีเรื่องราวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมันเป็นเรื่องของความฝันแนนเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ความฝันนั้นจะได้สานต่อหรือไม่ หรือความฝันจะมีปัจจัยอื่นๆ มาหยุดความฝันนี้เอาไว้เนี่ย วันนี้บอกเลยว่าอยากให้ฟัง คงจะต้องเริ่มถามอย่างนี้ก่อนว่าพี่เอเคยมีความฝันอะไรที่ทำไปแล้ว หรือฝันแล้วแต่ยังไม่ได้ทำไหมคะ
จริงๆมีหลายอย่างครับแนนครับ มีทั้งกำลังฝันอยู่
อืม
ทำสำเร็จแล้ว
อืม
และกำลังทำอยู่ พูดถึงเปิดประเด็นความฝันเนี่ยจริงๆพี่วันนี้มีแขกรับเชิญคนหนึ่งเขาก็เป็นคนมีความฝัน
ค่ะ
ระหว่างทางของความฝัน จุดเริ่มต้นของความฝัน เกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆอยากให้เขามาเล่าให้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ อยากให้ทุกท่านได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ครับ คุณกุ่ย นพดล วรรณบวรครับ ก่อนที่เราจะไปร่วมพูดคุยร่วมแชร์ความคิดและประสบการณ์ดีๆจากกุ่ยนั้น ผมจะขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังรู้จักกับกุ่ยให้มากขึ้นอีกสักนิดครับ กุ่ยหรือชื่อจริงว่านพดล วรรณบวร กุ่ยเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยกำเนิดครับ ฐานะทางบ้านตอนนั้นก็ค่อนข้างยากจน พ่อแม่แยกทางกัน แต่ด้วยความที่กุ่ยเป็นคนที่รักเรียนฮะ และมีความฝันจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้ได้ เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ครับจนในที่สุดก็สามารถคัดตัวเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนเทพศิรินทร์จนสำเร็จได้ครับ เส้นทางสู่ทีมชาติสดใส แต่เหมือนเทพีแห่งโชคชะตาไม่ได้เข้าข้างกุ่ยครับ เพราะกุ่ยในวันที่เขาต้องขึ้นมารายงานตัวเพื่อเข้าเรียนที่เทพศิรินทร์เขาประสบอุบัติเหตุ และร้ายแรงถึงขนาดที่ต้องตัดขาออกไปทั้งสองข้าง แน่นอนว่าความฝันของเขาจบลงในวันนั้น แล้วกุ่ยมีแนวคิดอย่างไรถึงก้าวข้ามผ่านอุปสรรคของการใช้ชีวิตมาได้ การปรับตัวตั้งแต่คนปกติสู่ผู้พิการ และสู่นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาทำได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะมาร่วมแชร์ร่วมพูดคุยกัน มาสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน กับกุ่ย นพดล วรรณบวรครับ สวัสดีครับ กุ่ยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่กุ่ยค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับหัวหน้าโค้ชทีมวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทยทีมหญิง พอพูดถึงความฝันแล้วเนี่ย ขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะ พี่กุ่ยมีความฝันอะไรตั้งแต่เยาว์วัยคะ โดยเฉพาะแบบเด็กผู้ชายเนี่ย
ตอนเด็ก ๆ ส่วนมากก็อยากจะเป็นคุณครู เป็นหมอ เป็นพยาบาล แต่สำหรับผมเนี่ย ผม ผมฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอล ก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
แล้วความฝันนั้นเนี่ยนักฟุตบอลที่อยากจะเป็นกับตอนนี้โค้ชทีมวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทยหญิง มันคนละเส้นทางคนละ way กันเลยนะคะทำไมอะไรคือจุดเปลี่ยนตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างขออนุญาตย้อนกลับไปยังอดีตนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ <chuckles> ก่อนหน้าเนี้ย ก็คือเราก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอล เราก็เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน แล้วก็เป็นนักฟุตบอลของจังหวัด จนมีโคชที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย เขาเห็นว่า ว่าเราอะมีความสามารถและทักษะการเล่นฟุตบอลที่ดีเยี่ยม เขาก็อยากจะพาผมกับเพื่อนของผมที่ชื่อบอย ศุภชัย คมศิลป์เนี่ย ขึ้นมาคัดที่โรงเรียนเทพศิรินทร์
อืม
ซึ่งมันสามารถต่อยอดการเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ เป็นความฝันที่ ที่มีแสงสว่างมาก เพราะว่าเขาเคยพาน้องๆในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยขึ้นมาคัดติดโรงเรียนเทพศิรินทร์ เรา เราก็อยากจะเป็นอย่างรุ่นพี่ แล้วก็เราสองคนสามารถผ่านการตัดตัวมีโควต้าให้แค่ สิบเอ็ด คนที่ ที่เข้าเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ วันนั้นที่ผมจำได้ หนึ่งในสิบเอ็ด ก็มีผมกับบอยที่ติดทั้งคู่เลย มันเป็นอะไรที่ ที่รู้สึกมีความสุขมาก และ และแสงสว่างอนาคตข้างหน้ามันค่อนข้างสดใสอะครับผม
พอผมถามทีเดียว วินาทีที่เขาประกาศว่า คุณนพดล วรรณบวร ติดหนึ่งในสิบเนี่ย รู้สึกไงฮะ
ผมในใจเนี่ยผมร้องไห้มากเลย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างแย่ เพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน
อืม
แล้วสิ่งที่จะทำให้ผมสามารถเรียนหนังสือได้ฟรี และมีทุนการศึกษาและอนาคตที่ดี ก็คือผมต้องมีรายชื่อติดหนึ่งในสิบเอ็ด คนของเรียนเทพศิรินทร์ให้ได้ ผมจำได้ขึ้นใจณวันนี้ว่าผมมีชื่อเป็นคนที่เก้าติดประกาศขึ้นมาเนี่ย ดีใจครับ ดีใจแบบดีใจสุดๆ
อืม
แต่ว่าเราเก็บอาการ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆอีก หลายสิบคนที่ไม่ติด
อืมอืม
อืม
เขาเสียใจและร้องไห้ แต่เรา เราดีใจเรา แต่เราเก็บความรู้สึก แต่ในใจเนี่ยเราตื้นตันมาก
อืม
เราได้เรียนต่อแล้ว แล้วเราสามารถมีทุนเรียนแล้ว อะไรเงี้ย ณ ณ ตอนนั้นนะครับผม
คือถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ความฝัน
ครับ
คือคุณผู้ฟังอาจจะไม่รู้ว่าเส้นทางของการก่อนที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบนักฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะ
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย มันจะต้องเริ่มต้นจากฟุตบอลนักเรียนขาสั้น
ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งเทพศิรินทร์เนี่ยคือหนึ่งในจตุรมิตรที่เป็นฟุตบอลที่ได้รับความนิยมนี่แหละ ที่ทำให้เหล่าบรรดากุนซือทีมชาติในแต่ละยุคเนี่ยมาส่องฟอร์ม
อืม
แล้วคิดดูผู้ชายในวัยแบบเด็กมัธยมแบบนั้นมีความฝันแล้ว
ใช่ครับ
อืม
มันประสบความสำเร็จด้วยสองขาเนาะพี่กุ๋ยเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่เตะล่าฝันมาเลย
ผมนึกผมยังขนลุกเลยครับ ตอนนี้ ผมนึกถึงตอนนั้น
โอ้
ครับผม
แต่ทีนี้ค่ะ มันกลับกลายเป็นว่าในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่กุ๋ยคะ
ครับ วันนั้นก็คือเป็นช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์ เขาก็จะปล่อยให้นักฟุตบอลกลับบ้าน
ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องขึ้นมารายงานตัวที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ คืนวันที่ สิบ อะ บอยกับผมจะต้องนั่งรถไฟขึ้นกรุงเทพ ผมต้องไปรายงานตัวพร้อมบอย แต่ผมบอกบอยว่าให้ขึ้นไปรายงานตัวก่อน แต่ผมอะคือเป็นคนที่ติดเพื่อน เพื่อนก็ชวนไปเที่ยว คืนนั้นอยู่เที่ยวกับเพื่อน ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามประสาวัยรุ่นนะครับ ไปเที่ยวในเมืองกันอะไรเงี้ย
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตั้งแต่เด็กแล้วยันทุกวันเนี้ย แต่ขากลับเนี่ยเพื่อนเมากันหมด ไม่สามารถขับรถได้ ผมก็เลย อาสาเป็นคนขับเอง ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมไม่เมาอะไรเงี้ย ขับมาเป็นคันที่ห้า ผมจำได้เลย เพื่อนสี่คันแซงรถบรรทุกสิบล้อคันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ผมเป็นคันที่ห้า ซึ่ง ซึ่งผมจะแซงสิบล้อเนี่ย พอผมจะแซงเขาเร่งมาเบียด พอผมจะเบรกเขาตบรถใส่ผมเลยเหมือนตั้งใจชนนะครับ เจตนาชนให้ผมล้ม ขาผมตัวผมเนี่ยลากติดไปกับรถ ไกลไปเกือบประมาณสองร้อยเมตรที่ ที่โดน โดน โดนสิบล้อลากไปครับผม ผมจำได้ว่าเพื่อนน่ะก็ร้องไห้กัน ผมได้ยินเสียงที่โรงพยาบาลว่า เฮ้ย เพื่อนผมเป็นนักฟุตบอลนะ ทีมเทพศิรินทร์ แต่มาถูกรถชนอย่างนั้น ผมได้ยินเสียง แต่ว่าผมลืมตาไม่ขึ้น เพราะว่าเราเสียเลือดเยอะ แล้วก็สลบไปครับ
หลังจากนั้นใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหน แล้วทำไมมีเหตุการณ์ที่คุณหมอจำเป็นถึงต้องตัดขาพี่ออกไป
คุณหมอเขาก็รักษาอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์ เขาบอกว่าจนบาดทะยักมันเข้าไปในกระดูกแล้ว หมอก็เลยบอกคุณแม่ว่าต้องรักษาชีวิตลูกไว้ คุณแม่ก็เลยต้องจำใจเอาชีวิตไว้โดยการต้องตัดขาทั้งน้ำตาของคุณแม่อะไรเงี้ย เราไม่รู้นะว่า ว่าโดนตัดขาตอนนั้นน่ะ ตัดก่อนหนึ่งข้าง
อืม
พอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไม่เห็นขาเนี่ยแบบช็อกไปเลยอะพี่ คือแบบเหมือนมืด
อืม
ชีวิตนี่มืด มืดไปหมดเลยชาไปทั้งตัวผม
อืมอืม
ผมไม่มีความรู้สึกที่จะพูดอะไร ไม่มีอะไรที่พูดออกมาเลย มีแต่น้ำตาที่มันไหลออกมาตลอดเวลา แล้วชีวิตผมจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย บ้านผมก็ไม่มีเงิน พ่อแม่ผมก็เลิกกัน แล้ว แล้วผมกำลังจะมีอนาคตที่ดีอะไรเงี้ย แล้ว แล้วผมจะใช้ชีวิตการเป็นคนพิการยังไง ผมนึกไม่ออกเลยนะ เวลาเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วว่า เป็นคนพิการอ่ะมันต้องอยู่ยังไง ตอนนั้นผมมืดไปหมดเลย ผม ผมได้แต่ร้องไห้ครับผมผมไม่มีคำตอบจาก
ครับ
ให้กับตัวเองเลย
ครับ
ณ เวลานั้นนะครับ
อืม อืม
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตรงนี้ ถ้าย้อนกลับไปสักนิดนึงตอนต้น ตอนที่แนนถามว่ามีความฝันไหม
อืม
สำหรับกุ่ย ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เรียกว่าฝันสลายเรียบร้อยแล้วอะ
ใช่ครับ
คือผมพยายามจะทำความเข้าใจว่าไอ้คำว่าฝันสลายจริงๆแล้วมันหนักหน่วงแค่ไหน คือเมื่อกี้กุ่ยบอกว่าเขาตัดออกไปข้างเดียวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
กุ่ยบอกว่ามืดหมดเลยนี่หมายถึงว่ามันหายไปแค่ข้างเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นฮะ คือเรา กลับขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าเราเราค่อยๆจัดการตัวเองยังไงหรือว่าเราจมอยู่กับมันนานแค่ไหนอะครับ
พอ พอหลังจากนั้นก็ไม่ถึง สาม วันก็ไข้ขึ้นสูงอีก คุณหมอก็ต้องตัดขาอีกข้างหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
สรุปผมโดนตัดทั้ง สอง ข้างเลย หลังจากนั้นอีก สาม วัน เพราะว่ายื้อไม่ไหวบาดทะยักมัน มันลงไปในกระดูกแล้ว อะไรเงี้ย ผมก็รับอะไรไม่ได้ คือคุณจะตัดกี่ข้าง ตัดแขน ตัดขา ตัดอะไร ตัดหัวผม ตอนนั้นผมก็ยอมแล้ว เพราะว่าผมไม่สู้แล้วครับ
คือทุกรู้สึกมันถาโถมไปหมดเลย
มัน มันไปหมดแล้วครับผม เพราะว่าแค่ไม่มีขา หนึ่ง ข้าง คุณก็ไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้แล้ว แล้วคุณก็ไม่สามารถอยู่ในสังคมได้แล้ว
อืม
ผมคิด ณ ณ ตอนนั้นครับ ผมนึกว่าฝันครับ ผมภายใน สอง อาทิตย์ ผม ผมตบหน้าตัวเอง ผมว่าผมฝันใช่ไหม ผมฝันใช่ไหม แต่ผมตื่นมาทุกครั้ง ผมมองไม่เห็นขาตัวเองเลย มันไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่มีอะไรนอกจากน้ำตาที่มันจะแสดงออกมาได้ตอนนั้น
ครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าจากสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีผู้พิการในประเทศไทยถึง สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ นั่นคิดเป็นร้อยละ สามจุดสาม ของประชากรทั้งประเทศ และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดผู้พิการในบ้านเราเพิ่มมากที่สุด ก็คือผู้พิการที่มีผลพวงมาจากอุบัติเหตุนั่นเอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น มีผู้พิการที่เกิดจากผลของอุบัติเหตุ เกิดขึ้นมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนทีเดียว ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดจุดหกศูนย์ ของผู้พิการทั้งหมดนะครับ อุบัติเหตุจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดผู้พิการขึ้นในประเทศไทยนั่นเองครับ
ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนในการที่จะค่อยๆลดทอน หรือลบล้างสิ่งที่มันกลับไปแก้ไขไม่ได้ ค่อยๆล้างจิตใจของตัวเองและยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ในณปัจจุบัน
ครับ ก็หลายเดือนครับผม แต่ว่าทุกคำที่แม่พูดใส่หูตลอดว่า ต่อให้ลูกเป็นคนพิการ ต่อให้ลูกเป็นยังไง แม่ก็รัก น้องก็พูดคำนี้ น้องก็รัก น้องจะไม่ทิ้ง มันเป็นคำที่ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะอยู่ ผมก็คิดแค่ว่า โอเค เราจะอยู่เพื่อครอบครัว แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตให้มีความสุข และค่อย ๆ ศึกษาการใช้ชีวิตสำหรับการเป็นคนพิการว่า เราจะต้องอยู่ยังไง อะไรเงี้ย ก็ค่อย ๆ ปรับตัว ก็เป็นเวลาหลายเดือนเหมือนกันกว่าเราจะดูแลตัวเองได้ครับผม
ทีนี้พอเราเริ่ม เริ่มที่จะรับกับสภาพที่มันเกิดขึ้น ต้องมาเริ่มต้นในการเรียนรู้กับการไม่มีขาทั้งสองข้างใหม่ เริ่มต้นยังไงบ้าง และต้องทำยังไงบ้างคะ
คือ คือตอนแรกก็ยิ่งช้ำใจ ก็คือดูจตุรมิตรชุดที่บอย
โอ้
ล และผมจะต้อง
ยอืม
จะต้องได้ขึ้นมาเล่นเนี่ย เขาสามารถคว้าแชมป์จตุรมิตรร่วมกับ
โอ้โห
อ่า กรุงเทพคริสเตียนได้เป็นครั้งแรกใน ในรอบ สิบ ปี อะไรเงี้ย ก็
ครับ
ก็ยิ่งรู้สึกดีใจนะครับ แต่ร้องไห้ แต่ว่าเราไม่ได้อิจฉาเพื่อน
อืม
แต่ว่าในใจบอกถ้าเราไม่โดนวันนั้นน่ะ
ถ้าวันนั้นนะ
อืม
กูจะต้องไปอยู่ในทีวีกับเพื่อน
อืม
แล้วก็ชูถ้วยจตุรมิตรด้วยกันกับเพื่อนแต่วันนี้เรา
อืม
เราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น เราก็ ก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็เสียใจ แล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็ เอ่อ โทรศัพท์บอยก็โทรมาหยอดเหรียญ ก็ เฮ้ย บอกมา เฮ้ย เพื่อนยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม อะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นแค่วันเดียว
ค่ะ
มัน มัน ปีนั้นน่ะมันปีของ อ่า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกม แล้วก็จะ พอหลังจากเอเชียนเกมเนี่ย มันจะมีกีฬาคนพิการ ก็คือตอนนั้นเขาจะเรียกเฟสปิกเกมครับผม ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเอเชียนพาราเกมแล้ว แต่ตอนนั้นเป็นเฟสปิกเกม
อ่า
ก็พอหลังจากนั้น สอง วันทีวีเขาก็จะถ่ายเฟสปิกเกม แล้วก็ได้เห็นกีฬาคนพิการตกใจเลยคราวนี้ เฮ้ย ทำไมคนพิการเล่นกีฬาได้ ว่ายน้ำได้ ไม่มีแขน สอง ข้างเลย ไม่มีขา ทำไมเขาว่ายน้ำได้ อะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
อืม
มีกีฬาปั่นรถเรซซิ่ง ทำไมเขาเข็นรถเหมือนคนพิการปั่นรถเร็วจัง มีวิ่ง
อืม
มีอะไรเนี่ย มัน มันทำให้เราตื่นเต้นนะว่า เฮ้ย เลือด เลือดของนักกีฬาที่เรา เราเล่นกีฬา เล่นฟุตบอล เล่น เล่น กีฬามาเนี่ย ทำให้เราอยากจะเล่นกีฬาคนพิการเห็นเห็นเขาแข่งแล้วมีกองเชียร์ด้วย
มันถูกปลุกกลับมาอีกครั้งนะ เออ
ใช่ครับ มัน มันปลุกใจบอกว่า เราก็เลย เอ๊ะ ต้องทำยังไง ไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยให้แม่กับพ่อเนี่ย อ่า พาไปที่ศาลากลางจังหวัด ติดต่อว่า อยาก อยากจะไปเล่นกีฬาคนพิการเนี่ย จะต้องทำยังไงเนี่ย ที่จังหวัดสุราษฎร์เขาแนะนำว่า มันมีศูนย์ของคนพิการนะครับ ให้ ให้ขึ้นมาเรียนแล้วก็เล่นกีฬา ก็มีทั้งที่พัทยา อาชีวะพระมหาไถ่ ที่กรุงเทพ ที่ อ่า พระประแดง ศูนย์พระประแดง หรือที่เชียงใหม่ อันเนี้ย หยาดฝน อย่างเงี้ย แล้วผมก็เลือกมาเรียนที่พระประแดง ยังไม่ได้สนับสนุนกีฬาของคนพิการอย่างจริงจัง ก็เลยไปสอบเข้าอาชีวะพระมหาไถ่ด้านคอมพิวเตอร์ อ่า กราฟิก อะไรเงี้ย แล้วก็สอบติด แล้วก็ที่นั่นเขาสนับสนุนกีฬาอย่างจริงจังเลย นักกีฬาเฟสปิกของคนพิการเนี่ย หรือพาราลิมปิกเนี่ย จะอยู่ที่นั่นมาจากที่นั่นเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เราเจอทุกคนที่ ที่เล่นกีฬาที่เราเห็นในทีวีอะ ทำให้เรามีความฝันที่อยากจะเล่นกีฬา แล้วก็ประกอบกับ ได้เห็นเพื่อนเล่น เพื่อนชวนไปเล่น แล้ว แล้วเห็นแววว่า ว่าเรามี มีแววที่จะสามารถเป็นนักกีฬาได้ ผมก็เลยเลือกไปเล่นวีลแชร์บาสเกตบอล
อืม
เพราะว่ามันคล้ายๆฟุตบอล มัน มันเล่นกันหลายคน แล้วก็เล่นกันเป็นทีม อะไรเงี้ย ผมชอบกีฬาที่มันเป็นทีมผมก็เลยเลือกไปเล่นวีลแชร์บาสเกตบอล
อ๋อ
แล้วก็ทำทีมส่งกับเพื่อนไปแข่งกีฬาคนพิการ แห่งชาติอะไรเงี้ยครับผม
พี่เป็นคนที่แบบคือพอพูดพอพอเจอเส้นทางปุ๊บ
ใช่
เขา เขาสามารถที่จะพูดออกมาได้เป็นฉาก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 เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา ทีนี้พอเจอเส้นทางแสงทางสว่างกับกีฬาเฟสปิกเกมเหมือนเป็นการ reset ความฝันพี่ใหม่ไหม
ใช่ครับ มัน มันก็เหมือนเป็นความฝันที่เรา ที่เราก็อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ แต่อันนี้มันไม่ได้แล้ว
อ่า
เราก็เป็นกีฬาคนพิการทีมชาติ ซึ่งมันก็ทีมชาติเหมือนกัน มีธงติดหน้าอกเหมือนกัน
อืม
คือเท่าเทียมกัน เท่าแต่ว่ามันเป็นกีฬาของคนพิการแค่นั้นเอง ก็เลยเป็น เป็น เป็นความฝันที่ ที่เราอยากจะทำ ณ ตอนนั้นน่ะ
โอ้โหอย่างนี้หนูต้องขออนุญาตถามแบบนี้เลยว่าความรู้สึกของการติดธงชาติครั้งแรกถึงแม้ว่าจะเป็นกีฬาผู้พิการก็ตาม มันย้อนกลับไปขอบคุณหรือบอกอะไรกับตัวเองบ้างในวันที่ร้องไห้แล้วบอกตัดแขนตัดขาตัดหัวก็ตัดเถอะจนวันนี้เราไม่ตัดความฝันตัวเอง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ผม ผม ผมมีชื่อติดทีมชาติ ผมก็ขอบคุณตัวเองตลอดที่สู้ ขอบคุณตัวเองตลอดที่ทำให้พ่อ ให้ ให้แม่ ให้ครอบครัวภูมิใจว่า เป็นคนพิการนะ แต่เป็นนักกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทย คือติดทีมชาติก็บอกแม่เลยว่า ผมมีชื่อติดทีมชาติแล้ว และผมจะดูแลตัวเอง ผมจะมีเงินเดือน ผมจะสามารถ support ตัวเอง และสักวันหนึ่งผมจะเลี้ยงดูครอบครัวให้ได้ แล้วเรา ณ วันนี้เรา เรา เราก็ทำสำเร็จแล้ว เราดีใจมากครับผม มันเป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดอะครับ
อืม
คุณผู้ฟังครับด้วยวัย สี่สิบห้า ปีในปัจจุบันนี้กุ่ยผ่านจุดสูงสุดของการเป็นนักกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทยมาเรียบร้อย กุ่ยคือกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในยุคของเขาครับด้วยการคว้าแชมป์เหรียญทองอาเซียนพาราเกมมา หก สมัยซ้อน นับตั้งแต่มีการแข่งขันกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลในอาเซียนพาราเกมมาซึ่งปัจจุบันนี้ก็แข่งขันกันไปถึง สิบเอ็ด ครั้งแล้วครับทีมชาติไทยของเราก็ได้เหรียญทองมาถึง แปด สมัยด้วยกันโดยไม่แบ่งให้ทีมชาติใดเลย ปัจจุบันนี้ฮะกุ่ยเติบโตในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทยทีมหญิงซึ่งการันตีความยอดเยี่ยมด้วยการนำลูกทีมคว้าสองเหรียญทองในอาเซียนพาราเกมสองสมัยล่าสุดทีเดียวครับ วันนั้นฝันสลาย
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้เอาเถอะตัดแขนตัดขาตัดหัวผมก็ได้
อ่า
วันนี้พอกุ่ยเลือกกีฬาด้วยทัศนคติที่ดีด้วยมีความหวังมีวินัยเพราะความที่มีหัวใจเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
หาวิธีกลับมาได้ เหมือน เหมือนฟื้นจากฝัน
ค่ะ
กลับมาเป็นอยู่ในโลกความเป็นจริงว่าต้องทำยังไงต่อไปให้เกิดฝันใหม่ได้ ตรงนี้ดีมากแล้วผมผมอยากให้ช่วยฝากกับท่านผู้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมว่าระหว่างรอยต่อตั้งแต่ผิดหวังที่สุดมาครับกุ่ยหาข้อมูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าเป็นผู้พิการต้อง ต้องทำอะไรบ้างต้องกินยังไงอยู่ยังไงอาบน้ำยังไง ต้องออกมาใช้ชีวิตบนโลกยังไงเนี่ยช่วยแนะนำคนอื่นๆที่ยังงงๆอยู่กับเรื่องพวกนี้หน่อยสิครับหรือแม้แต่กระทั่ง กับครอบครัวที่เขามีผู้พิการในบ้านแล้วยังไม่สามารถพาคนของเขาออกสู่สังคมได้ครับตรงเนี้ยกุ่ยช่วยบอกสั้นๆได้ไหมว่ากุ่ยมีวิธีคิดยังไงหรือแม้แต่วิธีทำก็ได้ครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนฟังอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำเกี่ยวกับคนที่เพิ่งพิการใหม่ ๆ หรือว่าคนที่กำลังท้อแท้กับ กับชีวิต ก็ ก็อยากให้ดูผมหรือว่าอีกหลาย ๆ เคสเป็น เป็นตัวอย่าง เพราะว่าไอ้คนที่จะดึงเราออกมาจาก จากบ้านได้ สามารถดูแลตัวเองได้ สิ่งแรกก็คือครอบครัว เพราะครอบครัวซัปพอร์ตอะ สิ่งที่ สอง ก็คือตัวเราเอง คือสิ่งสำคัญอะผมอยากให้ ให้ ให้ใจอะครับผม รับสภาพตัวเองให้ได้ แล้วใจยอมรับ แล้วใจมันมา พอใจมันมาทุกอย่างมาครับผม สิ่งแรกให้ อยากให้อยู่ที่กำลังใจ ให้กำลังใจตัวเองเยอะ ๆ ถ้าใจของ ของคนพิการหรือคนคนนั้นน่ะสู้อะ ผมมองเลยว่าอุปสรรคอะมันเล็กมากเลยครับผม สภาพจิตใจสำคัญที่สุดครับผม ถ้าใจเราแข็งแรงอะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย โดย โดยที่จะไม่มองว่าเรา เราอะสูญเสียแขนหรือขาหรืออวัยวะอะไรเลย แต่ถ้าใจเราไม่สู้อะ ต่อให้เราร่างกายครบ สามสิบสอง เป็นคนปกติอะ คุณก็จะไม่สู้ ร่างกายคุณก็ไม่สู้ รักตัวเองเยอะ ๆ ครับผม แล้วก็ รับพลังบวกจากคนรอบข้างแล้ว แล้วเราจะออกมาสู่สังคมได้ครับผม
อืม
อืม
ครบนะ จบ
เออ
จบเลยอ่ะมันครบเลยว่าถ้าคุณใจคุณได้ใจคุณพร้อมนะ อะไรมันก็สู้ได้มันก็เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ มันเป็นก้าวแรกของการ ฟื้นขึ้นมาจากความพิการนะครับ
อืมถือว่าครบแล้วก็จบในคำคำเดียวเลยนะคะว่าถ้าใจเราสู้เนี่ย อะไรก็เข้ามาเถอะเราสู้ไม่ถอยแล้วมันก็ไปได้และก็เป็นไปได้อย่างแน่นอนกับความฝันนั้นแต่แนนขออนุญาตเป็นตัวแทนอีกหลายๆชุดความคิดแล้วกันค่ะพี่กุ๋ยค่ะ บางคนอาจจะมองว่าใช่สิก็พี่กุ๋ยมีคุณแม่มีน้องชายมีน้องสาวมีความรักจากครอบครัวที่เป็นกำลังเสริมแต่ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า เขาไม่มีใคร เขาต้องต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวด้วยกำลังของเขาคนเดียวเขาจะ คิดยังไงหรือว่ามีวิธีคิดยังไงให้มันผ่านเรื่องราวต่างๆแบบนี้ไปได้ค่ะ
ครับ พอกำลังใจเราดีเนี่ย ขึ้นมาสอบเข้าที่ศูนย์ อ่า พระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ผมก็ขึ้นมาอยู่คนเดียวเลย ผม ผมเนี่ยนอนร้องไห้อยู่ สองสาม วันอยู่ตัวคนเดียวแบบกลัวมาก เราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับคนพิการ แต่ว่าพอ พอเรายอมรับสภาพตัวเองได้ แล้วเรายอมรับว่าคนข้าง ๆ เป็นคนพิการ เขาเป็นหนักกว่าเรา เขายังสู้เลยอะ บางคนไม่มีแขนอะ เขากินข้าวอะ เขา เขาต้องใช้ขาตัวเองอะ
อืม
จับช้อนกินข้าวอะ เรามีมืออะ ทำไม ทำไมเรา เรา เราถึงจะกินข้าวไม่ได้อะ ผมพยายามมองคนที่ ที่แย่กว่าเราอะครับผม
อื
คือเราแย่แล้วนะ
ม อืม
พอเรามาเห็นคนพิการที่แย่กว่าเรา มัน มันทำให้เราแบบมีกำลังใจที่จะสู้อะครับผม เพราะว่าเราอย่ามองว่าเราแย่แล้ว คนที่แย่กว่าเรามีอีกเยอะเลยครับผม คนจะที่เพิ่งพิการใหม่ๆเนี่ย เชื่อเลยครับ คนที่พิการหนักกว่าคุณมีอีกเยอะเลยครับ บางคนเนี่ยไม่สามารถขยับได้แม้แต่มือแต่นิ้วแต่ขา บางคนขยับได้แค่คอ เขายังใช้ชีวิตได้
อืม
ลองออกมาดูว่าคนที่แย่กว่าเราอะเขาอยู่ยังไง พอเราเห็นอะ มันจะเป็นกำลังใจทำให้ให้เราอะสู้ เพราะว่า เฮ้ย คนที่แย่กว่าเราเขายังสู้เลย
อืม
เขายังเขายังไปไหนมาไหน มาไหนทำอะไรเองได้เลย ทำไมอะ เรา เราที่พิการเหมือนกันอะ แต่เราแข็งแรงกว่าเขาอะ เราก็ต้องสู้ได้สิ เชื่อผมอะว่ามันมีทางออกเสมอ หาจุดเปลี่ยนให้ได้ โดย โดยที่สำคัญก็คือยอมรับตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง สิ่งเนี้ยสำคัญที่สุดครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นนับหนึ่งเลย แล้ว แล้วเราจะออกมาสู่สังคมและสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับผม
ตอนต้นที่ผมฟังอะนะที่ผมพูดได้ว่าขาสองข้างเข้าไปใน เอ่อ
การเป็นนักกีฬา
กลายเป็นนักกีฬาแล้ว
ฟุตบอล
แล้วจุดเปลี่ยนไม่มีขาทั้งสองข้างในการเข้าไปเล่นละ
อ่าฮะ
จนวันหนึ่งไม่อยากจะอยู่แล้ว แล้วพอวันนี้ก็มาเป็นนักกีฬาอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปประสบความสำเร็จอะไรต่ออะไรแตกต่างมากมายจนวันนี้มีงานใหม่จนกลายเป็นโค้ชเนี่ยครับในฐานะเป็นโค้ชเนี่ยมีความฝันยังไงต่อไปไหมฮะ
ครับ ครับ ใน ในฐานะของการเป็นโค้ชเนี่ย ผมก็ทำสำเร็จมา สอง ขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือพาทีมวีลแชร์บาสเกตบอลหญิงเป็นแชมป์อาเซียนพาราเกม สอง สมัย
อืม
ที่กัมพูชาแล้วก็อินโดนีเซีย ต่อจากอาเซียนพาราเกมก็เป็นเอเชียนพาราเกมที่หางโจวประเทศจีนก็สามารถพาทีมวีลแชร์บาสเกตบอลหญิงได้อันดับ สาม เหรียญทองแดงของระดับเอเชียนเกมได้ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจ แต่เป้าหมายใหญ่สูงสุดของผมก็คือผมอยากจะพาทีมชุดนี้วีลแชร์บาสเกตบอลหญิงเนี่ย ไปพาราลิมปิกที่ แอล เอ ให้ได้ครับผม นี่คือความฝันยิ่งใหญ่ของผม
อืมนี่คือสถานีต่อไปของผู้มีฝัน
อืม
ครับ
และและแนนก็เชื่อนะคะว่าคนที่ ฝันใหญ่แบบเนี้ยแล้วฝันเป็นจริงมาแล้วทุกครั้งอ่ะมันไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ถามพี่กุยแบบนี้ต่อแล้วกันว่าการมีความฝันการตั้งความหวังให้มันอยู่กับเราอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันสำคัญยังไง โดยเฉพาะกับผู้พิการค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ว่าผู้พิการหรือคนปกติอะ ผม ผมมองว่าถ้าเรามีความฝันเราพยายามตั้งให้สูงที่สุดอะที่เราจะทำให้ได้ ถึงเราทำไม่ได้เราก็ยังลดลงมานิดนึง นิดนึง ดีกว่าเราไม่มีความฝันอะไรเลย มันใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ย พยายามตั้งความฝันให้สูงที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องรายได้
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องงาน ผมมองว่าเราพยายามมองให้สูงที่สุด พอ พอเราทำไม่ได้ถึงระดับสูงสุด มันก็อาจจะรองลงมา มันก็ทำให้ชีวิตและคุณค่าของเราอะ มัน มันก็มีความหมายตลอดเวลา แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็ challenge ตัวเองไป ไปด้วยตลอดเวลาครับผม ผมมองว่าตั้งความหวังให้สูงๆไว้อะครับ ดีที่สุด
ผมผมฟังอะไรแบบนี้นะผมรู้สึกผมขนลุกว่า ไม่เคยมีใครมาคอยบอกว่า มีฝันนะบอก แต่บอกว่าตั้งให้สูงที่สุดเท่าที่ตัวเองจะตั้งได้เลย
ก็เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งนะที่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
อีกอีกอีกวิธีหนึ่งเออแล้วผม
บางคนบอกว่าฝันไม่ต้องมากหรอกเวลาไม่ได้มันจะได้ไม่เจ็บ
จะได้ไม่เจ็บ
ครับ
อืม
เคยคิดเคยแอบคิดแบบนั้นไหมคะ
ก็จริง ๆ มัน มัน มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าดีกว่าเราไม่ฝันเลย อย่างน้อย ๆ เราก็ได้ทำแล้วครับ แต่เราทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราได้ทำ ถึงผมได้ทำว่าจะไปพาราลิมปิกแล้วมันไม่ได้ แต่เราทำเต็มที่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
เออมันอยู่ที่ว่าคุณทำแล้วหรือยังแหละ
ฝันใหม่แต่ถ้าเราไม่ฝันเราไม่ได้แน่นอนครับผม
ใช่วิธีคิดวิธีทำมันนำมาซึ่งสิ่งที่เขาเป็นณวันนี้ไง
อ่า
อ่าณวันนั้นเขาเคยเป็นคนปกติ วันนี้เป็นคนพิการ
ค่ะ
พอถึงจุดคนพิการเขาก็ประสบความสำเร็จอีก
อืม
ผมรู้สึกยังไงรู้ไหมแนน
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า ผมกลายเป็นได้มาทำรายการเนี้ยผมกลายเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้มาฟังอะไรแบบนี้จากปากจากปากเจ้าตัวจริงๆอ่ะ
จริง จริงค่ะอันนี้เห็นด้วยเลย
ผมว่าผมโชคดี
คือคำพูดของพี่กุ่ยอ่ะ
ครับ
<laughs> ก็ย้อนกลับไปคำเดิมว่า
อืม
มันทำให้คนปกติแบบแนนเนี่ยแหละค่ะบางวันที่มันท้อบางวันที่มันเหนื่อยอ่ะที่พี่กุ่ยพูดเอาไว้ประโยคนึงว่า เราลองหันไปมองคนที่เขามีไม่เท่าเราสิ
อืม
เอออย่างน้อยๆอ่ะเราต้องลุกขึ้นมาสู้เราอย่าจมอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์อย่าไปอยู่กับสิ่งที่มันเป็นสีดำหาอะไรขาวๆอ่ะที่มันเจิดจ้าเถอะแล้วมุ่งไปข้างหน้า
อืม ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะพี่กุ่ยขาอยากจะให้ฝากแนวคิดแง่คิดอะไรก็ได้ค่ะที่ให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังแล้วรู้สึกว่า คิดยังไงใช้ชีวิตยังไงให้อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข การยอมรับซึ่งกันและกันและอยู่ด้วยกันเคารพให้ความสำคัญใส่ใจซึ่งกันและกันทั้งผู้พิการนะคะแล้วก็คนปกติทั่วไปค่ะ พี่กุยมีแนวคิดยังไงบ้างคะ
ผมก็ ก็อยากจะให้ ให้ ให้กำลังใจ แล้วก็มีแนวคิดสำหรับผู้พิการ หรือ หรือคนปกติที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง เลย โดยเฉพาะคนปกติที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง เนี่ย ยิ่ง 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 ยิ่งต้อง ต้องสู้ เพราะว่าคุณร่างกายครบ สามสิบสอง คุณมองผม ผมไม่มีขาทั้งสองข้าง ผมยังสู้เลย คุณก็ต้องสู้ ส่วนผู้พิการเนี่ยก็ต้องสู้ สิ่งแรกที่ ที่ต้องทำก็คืออย่างที่ผมบอกทั้งคนปกติร่วมงาน ต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองมาก ๆ ๆ ใครไม่รักเราไม่เป็นไร เรารักตัวเองก่อน เราให้กำลังใจตัวเองก่อน ให้พลังบวก พอเรามีพลังบวก เรารักตัวเองเยอะ ๆ คนข้าง ๆ เขาก็จะเห็น แล้วเขาก็จะมารักเรา เขาก็จะมาคุยกับเรา เราก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่จะต่อสู้ต่อไปข้างหน้าได้ ได้อย่างสบาย ผมยึดคำนี้ตลอดเลย ให้กำลังใจตัวเอง ถ้า ถ้ารักตัวเองใจสู้ทุกอย่าง ไม่มีความหมาย ทำได้หมดครับผม
อืม และนี่ค่ะคือเรื่องราวของความฝันที่เป็นแรงผลักดันให้กับคนคนหนึ่งนะคะได้ใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างมีค่าได้มากที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนได้โดยเฉพาะแนนคนหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่กุ่ยมากๆค่ะที่มาร่วมเล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะใน We Share ของเราขอบคุณพี่กุ่ยมากๆค่ะ
ขอบคุณครับกุ่ยครับ
ยินดีครับ
กลับมาพบกับเราได้อีกครั้งนะคะใน We Share ทาง Thai PBS Podcast ได้เหมือนเดิมนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะมาร่วมกันแชร์ร่วมกันเล่าเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและมีความสุขบนความแตกต่างได้อย่างเท่าเทียม วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ฟังไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือสิ่งสำคัญเนี่ยผมอยากให้ให้ให้ใจอะครับผมรับสภาพตัวเองให้ได้ แล้วใจยอมรับ แล้วใจมันมา พอใจมันมาทุกอย่างมาครับผม ถ้าใจของของคนพิการหรือคนคนนั้นน่ะสู้อะ ผมมองเลยว่าอุปสรรคอะมันเล็กมากเลยครับผม ถ้าใจเราแข็งแรงอะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย โดยที่จะไม่มองว่าเราเราอะสูญเสียแขนหรือขาหรืออวัยวะอะไรเลย ใครไม่รักเราไม่เป็นไร เรารักตัวเองก่อน เราให้กำลังใจตัวเองก่อน ให้พลังบวก หาจุดเปลี่ยนให้ได้ โดยโดยที่สำคัญก็คือยอมรับตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง สิ่งนี้สำคัญที่สุดครับมันเป็นจุดเริ่มต้นนับหนึ่งเลย แล้วแล้วเราจะออกมาสู่สังคมและสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ